เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกลปลุกให้พลอยลืมตา ตื่นขึ้นจากความฝันที่เลือนรางแสงแดดยาม เช้าที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่าๆส่อง กระทบใบหน้าของเธอปลุกให้หญิงสาววัยสามสิบเจ็ด ปีต้องรีบลุกขึ้นจากที่นอนอย่างคุ้นชิน ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างจังหวัดไม่ได้ มีเวลาให้เธอได้นอนเอกเนกนานนักโดยเฉพาะ เมื่อเธอมีดวงใจอีกดวงหนึ่งที่ต้องดูแล พลอยค่อยๆขยับตัวอย่างแผ่วเบาที่สุดเพื่อ ไม่ให้รบกวนการนอนของพิมพ์ลูกสาววัยหก ขวบที่ยังคงหลับสนิทอยู่ข้างกายเธอทอดมอง ใบหน้าเล็กๆที่เปื้อนรอยยิ้มจางๆของลูก แล้วหัวใจก็พองโตความเหนื่อยล้าจากการทำงานในโรงงานแปรรูปผลไม้ตลอดทั้งสัปดาห์ดู เหมือนจะมาลายหายไปสิ้นเพียงแค่ได้เห็น ว่าแก้วตาดวงใจของเธอยังคงปลอดภัยและมี ความสุขอยู่ตรงนี้ชีวิตของพลอยไม่ได้โรย ด้วยกลีบกุหลาบหลังจากล้มเหลวเหลวใน ชีวิตคู่เธอก็หอดลูกสาวกลับมาอยู่ที่บ้าน เกิดหลังเก่าของคุณแม่ทำงานเป็นพนักงาน รายวันเพื่อหาเลี้ยงปากท้องไปวันๆแต่เธอ ก็ไม่เคยนึกเสียใจในทุกค่ำคืนที่กลับมา ถึงบ้านแค่ได้กอดร่างเล็กๆของพิมพ์ไว้ใน อ้อมแขนได้กลิ่นแป้งเด็กหอมที่ติดตัวลูกสาวเธอก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ในวันต่อไป เสมอพิมพ์เป็นเด็กที่เงียบขรึมและดูเป็น ผู้ใหญ่เกินวัยบางครั้งพลอยก็อดโทษตัว เองไม่ได้ว่าบางทีการที่ลูกขาดความรักจาก พ่อไปอาจทำให้พิมพ์ต้องโตเร็วกว่าเด็กคน อื่นๆในวัยเดียวกันแต่ถึงอย่างนั้นพิมพ์ ก็เป็นเด็กว่านอนสอนและไม่เคยสร้างปัญหา ให้เธอต้องหนักใจเลยพิมพ์จะตื่นได้แล้ว นะลูกเดี๋ยวแม่จะไปทำงานสายพลอยกระซิบที่ ข้างหูของลูกสาวเบาๆพร้อมกับรูปศีรษะที่ ปกคลุมด้วยเส้นผมนุ่มสลวยเด็กหญิงพิมพ์ ค่อยๆพลิกตัวขยับเปลือกตาขึ้นช้าๆก่อนจะ ส่งยิ้มหวานให้ผู้เป็นแม่รุณสวัสดิ์ค่ะ แม่รุณสวัสดิ์จากคนเก่งของแม่ไปล้างหน้า แปรงฟันเร็วเข้าเดี๋ยวแม่เตรียมข้าวเช้า ไว้ให้พลอยพูดพลางลุกขึ้นไปหยิบผ้าขนหนู ผืนเล็กให้ลูกสาวขณะที่พิมพ์กำลังจะลุก จากเตียงนั่นเองสายตาของพลอยก็พลันสังเกต เห็นบางอย่างที่ผิดปกติบนต้นแขนซ้ายของ ลูกสาวมันคือรอยช้ำสีม่วงคล้ำเป็นจ้ำๆมอง ดูคล้ายรอยนิ้วมือของใครบางคนที่บีบเอา ไว้อย่างแรงรอยไม่ใหญ่มากนักแต่ก็เห็นได้ ชัดบนผิวขาวละเอียดของเด็กน้อยหัวใจของ พลอยกระตุกวูบเธอรีบทรุดตัวลงนั่งข้างๆแล้วจับแขนของลูกขึ้นมาดูอย่างเป็นห่วง แขนไปโดนอะไรมาลูกทำไมถึงมีรอยช้ำแบบนี้ และพิมพ์มองรอยช้ำบนแขนตัวเองด้วยแววตา สงสัยก่อนจะส่ายหน้าเบาๆหนูไม่รู้ค่ะแม่ เมื่อคืนหนูไม่ได้ฝันอะไรเลยนะสงสัยหนูจะ นอนทับแขนตัวเองมั้งครับพลอยขมวดคิ้วด้วย ความไม่สบายใจแต่เมื่อเห็นว่าลูกสาวไม่มี ที่ท่าว่าจะเจ็บปวดหรือหวาดกลัวอะไรเธอก็ พยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นอย่างที่ ลูกว่าจริงๆเด็กๆผิวบางแค่กระแทกอะไรนิด หน่อยก็อาจจะเป็นรอยได้ง่ายๆเธอจึงไม่ได้ ซักไซ้ถามอะไรต่อเพียงแต่บอกให้ลูกไปอาบ น้ำแต่งตัวเพื่อไปโรงเรียนตลอดทั้งวัน พลอยไม่มีสมาธิในการทำงานเลยภาพรอยช้ำบน แขนของลูกสาวยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอ มันดูไม่เหมือนรอยกระแทกธรรมดามันเหมือน รอยนิ้วมือของคนจริงๆเสียมากกว่าแต่จะ เป็นไปได้อย่างไรในเมื่อในบ้านหลังนี้มี แค่เธอกับลูกสาวเพียงสองคนเท่านั้นเย็น วันนั้นเมื่อกลับถึงบ้านพลอยก็รีบตรวจดู แขนของพิมพ์อีกครั้งรอยช้ำยังคงอยู่แต่สี จางลงไปบ้างแล้วพิมพ์ยังคงร่าเริงและเล่น ตามประสาเด็กไม่ได้แสดงอาการผิดปกติใดๆพลอยจึงได้แต่เก็บความกังวลไว้ในใจเพียง ลำพังแต่แล้วเช้าวันต่อมาความกังวลของ พลอยก็แปรเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นเมื่อ เธอพบรอยช้ำลักษณะเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง บนแขนซ้ายของพิมพ์มันอยู่ถัดจากรอยเดิมที่ ยังไม่ทันจางหายไปดีราวกับถูกตอกย้ำว่า สิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญพิมพ์ บอกแม่มาตามตรงนะลูกที่โรงเรียนมีใคร แกล้งหนูหรือเปล่าพลอยถามลูกสาวด้วยน้ำ เสียงที่จริงจังกว่าเดิมเด็กหญิงพิมพ์ สายหน้าดวงตาเริ่มมีน้ำใสๆคลอไม่มีค่ะ แม่ไม่มีใครแกล้งหนูเลยจริงๆนะครับพลอยดึง ลูกสาวเข้ามาก่อนไว้แน่นแม่เชื่อจ้ะแม่ เชื่อหนูนะเธอลูบหัวลูกสาวเบาๆแต่ในใจ กลับร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุมอยู่ข้างในท่า ไม่มีใครแกล้งแล้วรอยพวกนี้มันมาจากไหน การแน่ความอดทนของพลอยมาถึงขีดสุดในช้าง วันที่สามเมื่อรอยช้ำรอยที่สามปรากฏขึ้น ในตำแหน่งเกือบจะทับซ้อนกับรอยแรกคราวนี้ เธอไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว ว่ามันเป็นเรื่องปกติมันคือรูปแบบที่น่า ขนลุกและจงใจเกินไปพลอยรู้สึกร้าวกับมี มือที่มองไม่เห็นกำลังส่งสารเตือนบาง ยังมาถึงเธอผ่านร่างกายของลูกสาวเธอตัดสินใจพาลูกไปหาหมอที่คลินิกในตัวอำเภอทัน ที่คุณหมอซักประวัติและสั่งตรวจเลือดเพื่อ เช็คความผิดปกติของเกล็ดเลือดแต่ผลที่ออก มากลับเป็นปกติทุกอย่างผลเลือดของน้อง ปกติสมบูรณ์ดีนะครับคุณแม่คุณหมอวัยกลาง คนพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยจากลักษณะรอยช้ำ ที่ไม่ได้มีอาการบวมหรือเจ็บปวดร่วมด้วย ผมสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่น้องนอน และเมื่อแล้วเผลอไปกระแทกกับขอบเตียงหรือ เฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนโดยไม่รู้ตัวมาก ครับเด็กบางคนก็เป็นแบบนี้ได้พลอยพยัก หน้ารับแต่ในใจกลับคัดค้านอย่างรุนแรงเธอ รู้จักห้องนอนของตัวเองดีมันเป็นห้องสี่ เหลี่ยมเล็กๆที่มีเพียงเตียงนอนกับตู้ เสื้อผ้าเก่าๆไม่มีมุมหรือขอบคมที่จะทำให้เกิดรอยแบบนี้ได้เลยยิ่งเป็นรอยนิ้ว มือที่ชัดเจนขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อกลับมาถึงบ้านพลอยตัดสินใจแน่วแน่ เธอยอมลางานหนึ่งวันเพื่อพิสูจน์ความจริง ให้ได้เธอจะไม่ยอมทำให้ลูกสาวต้องตกอยู่ ในอันตรายที่มองไม่เห็นแบบนี้อีกต่อไป ช่วงบ่ายวันนั้นพลอยขี่มอเตอร์ไซค์คัน เก่าเข้าไปในตลาดตัวอำเภอเธอตรงไปที่ร้าน ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และมองหากล้องวงจรปิดขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะหาได้ในที่สุดเธอก็ได้กล้องตัวจิ๋วที่สามารถซ่อนไว้ ในที่ต่างๆได้อย่างแนบเนียนกลับมาหนึ่งตัว เมื่อกลับมาถึงบ้านพลอยรอจนพิมพ์เผลอหลับ ไปในช่วงบ่ายเธอจึงค่อยๆแง้มประตูห้องนอน นอนเข้าไปอย่างเงียบเชียบสายตาของเธอกวาด มองไปรอบห้องเพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดในการซ่อนกล้องในที่สุดเธอก็ตัดสินใจ ซ่อนมันไว้หลังกองตุ๊กตาเก่าๆบนหัวตู้ เสื้อผ้ามุมนั้นสามารถมองเห็นเตียงนอนได้ ทั้งหมดอย่างชัดเจนหลังจากติดตั้งกล้อง และเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเธอ เรียบร้อยแล้วพลอยก็ถอนหายใจออกมาเฮือก ใหญ่หัวใจของเธอเต้นระรัวอย่างที่ไม่เคย เป็นมากก่อนส่วนหนึ่งรู้สึกผิดที่ต้องทำ แบบนี้กับลูกแต่อีกส่วนหนึ่งกลับรู้สึก หวาดกลัวกับความจริงที่เธออาจจะได้เห็น คืนนั้นพลอยกอดพิมพ์แน่นกว่าทุกคืนเธอ เล่านิทานให้ลูกฟังจนหลับไปแต่ตัวเธอเอง กลับคมตาให้หลับไม่ลงเธอนอนนิ่งๆฟังเสียง ลมหายใจที่สม่ำเสมอของลูกสาวพลางจ้องมอง ไปยังความมืดตรงมุมตู้เสื้อผ้าที่กล้อง ตัวเล็กๆกำลังทำงานของมันอยู่เวลาผ่านไป อย่างเชื่องช้าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง ความเหนื่อยล้าเริ่มจู่โจมเปลือกตาของ พลอยแต่เธอก็ยังฝืนทนในหัวของเธอเต็มไป ด้วยคำถามมากมายมันคืออะไรกันแน่คือ วิญญาณภูตผีหรือเป็นเพียงอาการป่วยทางจิต ที่ซับซ้อนของลูกสาวที่เธอไม่เคยรู้ในที่สุดความอ่อนเพลียก็เอาชนะความตั้งใจของ เธอได้พลอยผลหลับไปโดยไม่รู้ตัวท่ามกลาง ความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้นดวงไฟสีแดง เล็กๆของกล้องวงจรปิดยังคงกระพริบเป็น จังหวะในความมืดมิดราวกับดวงตาที่สามซึ่ง กำลังเฝ้ารอเพื่อบันทึกความจริงอันน่า สะพรึงกลัวที่กำลังจะเปิดเผยตัวตนออกมา ในอีกไม่ช้าเสียงนาฬิกาปลุกจากโทรศัพท์ มือถือดังขึ้นตอน ห้านาฬิกาสามสิบนาทีพลอยสะดุ้งตื่น อย่างแรงหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกความ ทรงจำจากเมื่อคืนค่อยๆไหลกลับเข้ามาในหัว เธอรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูก่อนเป็น อันดับแรกแต่สิ่งที่เธอทำไม่ใช่การปิด เสียงนาฬิกาปลุกแต่เป็นการเปิดแอปพลิเคชัน ของกล้องวงจรปิดขึ้นมาดูด้วยมือที่สั่น เทาภาพแรกที่เห็นคือภาพห้องนอนที่มืดสลัว มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้า มาจังเธอนอนกอดลูกสาวอยู่บนเตียงเหมือน ทุกคืนพลอยสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะกด เลื่อนแถบเวลาเพื่อดูภาพที่บันทึกไว้ตลอด ทั้งคืนเวลาเที่ยงคืนทุกอย่างยังคงสงบ หนึ่งนาฬิกายังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นพลอยเริ่ม ชื้นขึ้นมาเล็กน้อยบางทีเมื่อคืนอาจจะไม่ มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้บางทีเรื่องทั้งหมด อาจจะเป็นแค่ความกังวลเกินเหตุของเธอเอง แต่แล้วเมื่อแถบเวลาเลื่อนมาถึง สองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที หัวใจของเธอก็แทบจะหยุดเต้นภาพในจอแสดง ให้เห็นว่าพิมพ์ลูกสาวของเธอค่อยๆขยับตัว อย่างช้าๆก่อนจะลุกขึ้นนั่งบนเตียงใบหน้า เล็กๆนั้นเรียบเฉยไร้ความรู้สึกดวงตาทั้ง สองข้างเบิกโพลงแต่มันเป็นดวงตาที่ว่างเปล่าราวกับไม่มีจิตวิญญาณไม่ใช่ดวงตาของ เด็กน้อยขี้อ้อนที่เธอรู้จักพลอยกลั้นหายใจมองภาพในจอโทรศัพท์นิ่งราวกับถูกสาป พิมพ์ยกแขนซ้ายของตัวเองขึ้นมาข้างหน้าชู มันค้างไว้กลางอากาศชั่วครู่จากนั้นเธอก็ ใช้มือขวาจิกลงไปบนต้นแขนซ้ายของตัวเอง อย่างแรงๆจนพลอยรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมา แทนลูกแม้จะดูผ่านหน้าจอเล็กๆแต่เธอก็ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเด็กหญิงบิดเนื้อ ตัวเองจนผิวหนังบุ๋มลงไปหลังจากนั้นไม่ กี่วินาทีพิมพ์ก็คลายมือออกแล้วค่อยๆลบ ตัวลงนอนในท่าเดิมอย่างนุ่มนวลราวกับว่า เหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยแม้ แต่น้อยพลอยตัวแข็งทื่อราวกับกลายเป็นหิน น้ำตาไหลพรากออกมาโดยไม่รู้ตัวนี้ไม่ใช่ การนอนละเมอนี่มันคืออะไรกันแน่ลูกของเธอ กำลังถูกอะไรบางอย่างควบคุมอยู่ใช่ไหม ความคิดนี้ทำให้ขนทั่วร่างของเธอลุกชัน ขึ้นมาพร้อมกันเธอรีบหันไปมองลูกสาวที่ ยังคงหลับสนิทอยู่ข้างๆลมหายใจยังคงสม่ำเสมอใบหน้าดูสงบสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิด ขึ้นแต่พลอยรู้ดีว่าใต้ความสงบนั้นมีความ ผิดปกติที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่เช้าวัน นั้นพลอยไม่ได้ไปทำงานเธอโทรไปลาป่วยแล้ว รีบพาลูกสาวไปที่คลินิกจิตเวชเด็กในตัว จังหวัดอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้ไปมือ เปล่าแต่เธอนำคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ เมื่อคืนไปด้วยคุณหมอคนเดิมดูคลิปวิดีโอ ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นยังเห็นได้ ชัดเขาดูซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบก่อนจะเงย หน้าขึ้นมาสบตากับพลอยคุณแม่ครับจากที่ หมอดูแล้วนี่ไม่ใช่อาการละเมอทั่วไปนะ ครับพฤติกรรมมันดูจงใจและมีรูปแบบเกินไป แล้วมันคืออะไรคะคุณหมอลูกของหนูเป็นอะไร พลอยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมันเป็นไปได้ สองทางครับคุณหมอถอนหายใจทางแรกคือน้อง อาจจะมีบาดแผลทางใจที่รุนแรงมากจนแสดงออก มาในรูปแบบของการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวในขณะหลับหรืออีกทางหนึ่งซึ่งหมอก็ไม่ ได้อยากจะพูดให้คุณแม่กังวลนะครับมันอาจ จะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรือสิ่งลี้ลับบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยัง พิสูจน์ไม่ได้คำว่าสิ่งลี้ลับทำให้พลอย รู้สึกเย็นว่าไปทั้งสันหลังเธอไม่ใช่คน งมงายแต่สิ่งที่เธอเห็นกับตามันก็ยากที่ จะหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้จริงๆคุณ หมอแนะนำให้พลอยลองพาลูกสาวไปทำกิจกรรม ที่ผ่อนคลายพยายามพูดคุยกับลูกให้มากขึ้น และสังเกตพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดต่อไปหาก อาการยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมีการบำบัด อย่างจริงจังพลอยกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งกว่าเดิมเธอรู้สึกเหมือน กำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิดและมอง ไม่เห็นทางออกเธอตัดสินใจแล้วว่าจะต้องหา คำตอบให้ได้ไม่เปล่าราวกับไม่มีจิตวิญญาณไม่ใช่ดวงตาของ เด็กน้อยขี้อ้อนที่เธอรู้จักพลอยกลั้นหายใจมองภาพในจอโทรศัพท์นิ่งราวกับถูกสาป พิมพ์ยกแขนซ้ายของตัวเองขึ้นมาข้างหน้าชู มันค้างไว้กลางอากาศชั่วครู่จากนั้นเธอก็ ใช้มือขวาจิกลงไปบนต้นแขนซ้ายของตัวเอง อย่างแรงๆจนพลอยรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมา แทนลูกแม้จะดูผ่านหน้าจอเล็กๆแต่เธอก็ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเด็กหญิงบิดเนื้อ ตัวเองจนผิวหนังบุ๋มลงไปหลังจากนั้นไม่ กี่วินาทีพิมพ์ก็คลายมือออกแล้วค่อยๆลบ ตัวลงนอนในท่าเดิมอย่างนุ่มนวลราวกับว่า เหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยแม้ แต่น้อยพลอยตัวแข็งทื่อราวกับกลายเป็นหิน น้ำตาไหลพรากออกมาโดยไม่รู้ตัวนี้ไม่ใช่ การนอนละเมอนี่มันคืออะไรกันแน่ลูกของเธอ กำลังถูกอะไรบางอย่างควบคุมอยู่ใช่ไหม ความคิดนี้ทำให้ขนทั่วร่างของเธอลุกชัน ขึ้นมาพร้อมกันเธอรีบหันไปมองลูกสาวที่ ยังคงหลับสนิทอยู่ข้างๆลมหายใจยังคงสม่ำเสมอใบหน้าดูสงบสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิด ขึ้นแต่พลอยรู้ดีว่าใต้ความสงบนั้นมีความ ผิดปกติที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่เช้าวัน นั้นพลอยไม่ได้ไปทำงานเธอโทรไปลาป่วยแล้ว รีบพาลูกสาวไปที่คลินิกจิตเวชเด็กในตัว จังหวัดอีกครั้งคราวนี้เธอไม่ได้ไปมือ เปล่าแต่เธอนำคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้ เมื่อคืนไปด้วยคุณหมอคนเดิมดูคลิปวิดีโอ ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดขึ้นยังเห็นได้ ชัดเขาดูซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบก่อนจะเงย หน้าขึ้นมาสบตากับพลอยคุณแม่ครับจากที่ หมอดูแล้วนี่ไม่ใช่อาการละเมอทั่วไปนะ ครับพฤติกรรมมันดูจงใจและมีรูปแบบเกินไป แล้วมันคืออะไรคะคุณหมอลูกของหนูเป็นอะไร พลอยถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมันเป็นไปได้ สองทางครับคุณหมอถอนหายใจทางแรกคือน้อง อาจจะมีบาดแผลทางใจที่รุนแรงมากจนแสดงออก มาในรูปแบบของการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวในขณะหลับหรืออีกทางหนึ่งซึ่งหมอก็ไม่ ได้อยากจะพูดให้คุณแม่กังวลนะครับมันอาจ จะเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หรือสิ่งลี้ลับบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยัง พิสูจน์ไม่ได้คำว่าสิ่งลี้ลับทำให้พลอย รู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลังเธอไม่ใช่คน งมงายแต่สิ่งที่เธอเห็นกับตามันก็ยากที่ จะหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้จริงๆคุณ หมอแนะนำให้พลอยลองพาลูกสาวไปทำกิจกรรม ที่ผ่อนคลายพยายามพูดคุยกับลูกให้มากขึ้น และสังเกตพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดต่อไปหาก อาการยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมีการบำบัด อย่างจริงจังพลอยกลับมาบ้านด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งกว่าเดิมเธอรู้สึกเหมือน กำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ที่มืดมิดและมอง ไม่เห็นทางออกเธอตัดสินใจแล้วว่าจะต้องหา คำตอบให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามคืน นั้นพลอยตัดสินใจติดตั้งกล้องเพิ่มอีกหนึ่ง ตัวคราวนี้เธอติดไว้บนเพดานห้องเพื่อให้ ได้ภาพในมุมกว้างที่สามารถเห็นทุกซอกทุก มุมของห้องนอนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเธออยากจะ แน่ใจว่าจะไม่พลาดรายละเอียดใดๆไปแม้แต่ น้อยเช่นเคยพลอยนอนไม่หลับเลยแกล้งทำเป็น หลับแล้วจ้องมองลูกสาวผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ที่ซ่อนไว้ใต้ผ้าห่มเวลาผ่านไปอย่าง เชื่องช้าจนน่าอึดอัดแล้วช่วงเวลาเดิมก็ มาถึง สองนาฬิกาสี่สิบนาที สี่สิบสามนาทีพิมพ์ลุกขึ้นนั่งอีก ครั้งด้วยท่าทางและแววตาที่ว่างเปล่า เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ทำให้พลอยแทบจะกรีด ร้องออกมาดังๆคือภาพที่ปรากฏขึ้นในกล้อง ตัวใหม่ที่ติดไว้บนเพดานภายใต้แสงไฟสลัวๆของโคมไฟหัวเตียงร่างของพิมพ์ที่นั่งอยู่ บนเตียงกลับทอดเงาออกมาเป็นสองเงาเงา หนึ่งคือเงาของพิมพ์เองแต่อีกเงาหนึ่ง เป็นเงาดำตะกะคุ้มๆมีรูปร่างคล้ายคนแต่ดู สูงโปร่งและบิดเบี้ยวผิดส่วนมันยืนอยู่ ข้างๆเตียงนอนกลมตัวลงต่ำจนดูเหมือน กำลังกระซิบอะไรบางอย่างที่ข้างหูของ พิมพ์พลอยเบิกตากว้างจนสุดมือที่ถือ โทรศัพท์สั่นอย่างควบคุมไม่ได้เหงื่อการ แตกพลักไปทั่วทั้งตัวเงานั้นคืออะไรกัน แน่มันไม่ใช่เงาของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนใน ห้องแน่นอนเพราะมันเคลื่อนไหวได้หลังจาก ที่เงาดำนั้นผละออกไปพิมพ์ก็เริ่มทำร้าย ตัวเองเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ภาพที่ เห็นในคืนนี้มันชัดเจนและน่ากลัวกว่าร้อย เท่าพันเท่าพลอยตระหนักแล้วว่าลูกสาวของ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ทันทีที่ พิมพ์ล้มตัวลงนอนพลอยก็รีบปิดโทรศัพท์ แล้วลุกออกจากเตียงอย่างรวดเร็วเธอไม่ สามารถทนอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปได้อีกแม้ แต่วินาทีเดียวด้วยความกลัวสุดขีดเธอวิ่ง ออกจากบ้านทั้งชุดนอนมุ่งหน้าไปยังบ้าน หลังเล็กๆที่อยู่ท้ายซอยซึ่งเป็นบ้าน ของยายสมหญิงชราที่คนทั้งหมู่บ้านต่างให้ ความเคารพนับถือและเชื่อว่าท่านสามารถ สื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้พลอยทุบประตูบ้าน ของยายสมอย่างบ้าคลั่งถังๆที่เป็นเวลา เกือบสามนาฬิกาแล้วไม่นานนักประตูไม้เก่าๆก็แง้มเปิดออกเผยให้เห็นร่างของหญิงชราใน ชุดผ้าถุงผมสีดอกเหลาของท่านดูยุ่งเหยิง จากการถูกปลุกกลางดึกมีเรื่องอะไรกันอี หนูทำไมมาทุบประตูเสียงดังโครมครามป่าน นี้ยายสมถามด้วยน้ำเสียงงวงเงียบพลอยไม่ ตอบอะไรเธอทรุดตัวลงกับพื้นแล้วปล่อยโฮ ออกมาอย่างสุดจากกลั้นน้ำตาแห่งความกลัว ความสับสนและความสิ้นหวังไหลๆทะลักออก มาไม่ขาดสายยายสมมองหญิงสาวตรงหน้าด้วย แววตาที่เปลี่ยนไปจากความงุนงงเป็นความ เข้าใจท่านถอนหายใจเบาๆก่อนจะพยุงร่างของ พลอยให้ลุกขึ้นแล้วพาเข้ามาในบ้านเข้ามา ข้างในก่อนเธอเองยายสมพูดด้วยเนื้อเสียง ที่อ่อนโยนค่อยๆเล่าให้ยายฟังว่ามันเกิด เรื่องอะไรขึ้นภายในกระท่อมไม้หลังเล็ก ของยายสมกลิ่นธูปและสมุนไพรจางๆลอยอบอวล ไปทั่วห้องพลอยนั่นตัวสั่นอยู่บนเสื่อ เก่าๆน้ำตายังคงไหลอาบแก้มไม่หยุดยายสม รินน้ำอุ่นใส่แก้วแล้วยื่นให้เธอก่อนจะ นั่งลงตรงข้ามอย่างสงบรอให้หญิงสาวตรง หน้าพร้อมที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดพลอย สูดน้ำมูกเสียงดังก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือ ถือขึ้นมาเปิดคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ทั้งสองคืนให้ยายสมาดูเธอไม่ได้อธิบายอะไร มากแค่ปล่อยให้ภาพอันน่าสะพรึงกลัวนั้นทำ หน้าที่ของมันเองยายสมจ้องมองภาพในจอ โทรศัพท์ด้วยแววตาที่สงบนิ่งแต่แฝงด้วย ความเฉียบคมท่านไม่ได้มีท่าทีตกใจหรือ หวาดกลัวเหมือนที่พลอยคาดไว้ตรงกันข้าม ท่านกลับพยักหน้าช้าๆเป็นระยะราวกับว่า สิ่งที่เห็นเป็นเรื่องที่ท่านคุ้นเคยเป็น อย่างดีเมื่อคลิปจบลงยายสมก็ถอนหายใจยาว เวรกรรมท่านพึมพำกับตัวเองเบาๆก่อนจะเงย หน้าขึ้นมาสบตากับพลอยลูกสาวเองไม่ได้ ป่วยหรอกนะอีหนูแต่เขาถูกวิญญาณตามอย่าง ที่เขาว่ากันนั่นแหละแม้จะเตรียมใจมาบ้าง แล้วแต่เมื่อได้ยินคำยืนยันจากปากของยาย สมพลอยก็อดที่จะรู้สึกใจหายว่าไม่ได้แล้ว แล้วหนูจะทำยังไงดีคะยายหนูสงสารลูก เรื่องแบบนี้มันเกินกำลังของยายยายสมหน้า มีแต่พระที่ท่านมีบุญบารมีสูงเท่านั้นที่ จะช่วยได้พรุ่งนี้เช้าเองพาลูกไปที่วัด ป่าท้ายหมู่บ้านนะไปกราบหลวงตาบุญท่าน เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด ชีวิตท่านน่าจะพอมีทางช่วยเองได้พลอยพยัก หน้ารับคำอย่างสิ้นหวังคืนนั้นเธอไม่ได้ กลับไปนอนที่บ้านแต่ขอนอนค้างที่บ้านของ ยายสมเธอไม่กล้ากลับไปเผชิญหน้ากับเงาดำ ปริศนานั้นตามลำพังอีกแล้วเช้าวันรุ่ง ขึ้นพลอยปลุกลูกสาวแต่เช้าโตเธอโกหกพิมพ์ ว่าจะพาไปทำบุญที่วัดพิมพ์ซึ่งไม่ได้รับ รู้อะไรเลยก็แต่งตัวอย่างว่าง่ายและดู ตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยววัดกับแม่วัดป่า ท้ายหมู่บ้านเป็นวัดเล็กๆที่ร่มรื่นและ เงียบสงบสมกับชื่อของมันเมื่อพลอยพาพิมพ์ เดินเข้าไปในบริเวณวัดเธอก็รู้สึกได้ถึง ความเย็นสบายที่แตกต่างจากอากาศร้อนอบอ้าวข้างนอกอย่างสิ้นเชิงพวกเธอพบหลวงตา บุญกำลังกวาดใบไม้อยู่ที่ลานวัดท่านเป็น พระภิกษุชราที่ดูมีเมตตารอยยิ้มของท่านทำให้ความหวาหวาดกลัวในใจของพลอยลดลงไปได้ บ้างพลอยเข้าไปก้มกราบที่เท้าของหลวงตา ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น กับลูกสาวให้ท่านฟังอย่างละเอียดหลวงตา บุญวางไม้กวาดลงแล้วนั่งยองๆลงตรงหน้า พิมพ์ท่านไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่จ้องมอง เข้าไปในดวงตาของเด็กหญิงนิ่งๆอยู่ครู่ หนึ่งพิมพ์ไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวหลวงตา ตรงกันข้ามเธอกลับยิ้มให้ท่านอย่างเป็น มิตรหลังจากเงียบไปอึดใจหนึ่งหลวงตาก็หัน มาพูดกับพลอยเด็กคนนี้เขามีสัมผัสพิเศษ ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนโยมจิตของเขา ละเอียดอ่อนและเปิดรับพลังงานจากภายนอก ได้ง่ายกว่าคนทั่วไปแล้วที่ลูกหนูเป็นแบบ นี้พลอยถามเสียงสั่นหลวงตาถอนหายใจเบาๆอาตมาสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่รุนแรงมันตาม โยมกับลูกสาวมาจากที่บ้านโดยเฉพาะจาก บริเวณบ่อน้ำร้างหลังบ้านของโยมคำพูดของ หลวงตาทำให้พลอยตัวชาไปทั้งร่างบ่อน้ำร้างหลังบ้านเธอไม่เคยสนใจมันเลยด้วยซ้ำ มันเป็นบ่อเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานตั้งแต่สมัยที่คุณยายของเธอยังมีชีวิตอยู่ปาก บ่อมีวัชพืชขึ้นรกครึ้งและถูกถมไปแล้วบาง ส่วนดูเหมือนหลุมดินธรรมดาธรรมดาดาเท่านั้นที่ นั่นมีอะไรอยู่หรือข้าหลวงตาอาตมาก็บอกไม่ ได้แน่ชัดหรอกนะว่าคืออะไรหลวงตาตอบแต่ ที่นั่นมีดวงจิตที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด สถิตอยู่เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่การ ที่เขาพยายามสื่อสารกับลูกสาวของโยมด้วย วิธีนี้มันส่งผลเสียต่อตัวเด็กเองทางที่ ดีโยมควรกลับไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขา เสียแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นพลอยก้มลง กราบหลวงตาอีกครั้งด้วยความซาบซึ้งใจเธอ กลับมาบ้านด้วยความรู้สึกที่ทั้งหวาดกลัว และมีความหวังปะปนกันไปอย่างน้อยตอนนี้ เธอเธอก็รู้แล้วว่าต้นตอของปัญหาอยู่ที่ไหนตลอดทั้งวันนั้นพลอยไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากเฝ้ามองลูกสาวเล่นอยู่ในบ้านเธอ สังเกตเห็นว่าพิมพ์มักจะเหม่อมองออกไปทาง หลังบ้านบ่อยๆราวกับมีอะไรบางอย่างดึงดูด ความสนใจของเธออยู่ที่นั่นจนกระทั่งตก เย็นเมื่อพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงพลอย ก็ตัดสินใจแน่วแน่เธอบอกให้พิมพ์เข้าไปดู การ์ตูนในบ้านส่วนตัวเธอเองก็หยิบจอบและ เสียมที่วางพิงไว้ข้างฝาบ้านแล้วเดินตรง ไปยังบ่อน้ำร้างหลังบ้านทันทีบรรยากาศรอบ หาบ่อน้ำดูน่าขนลุกกว่าปกติลมพัดใบไม้แห้ง เสียดสีกันดังหวิดอยู่พลอยกลอยกลืนน้ำลายลงคอ ยังฝืดเฟือนก่อนจะเริ่มลงมือขุดดินและ ถางหญ้าที่ขึ้นปกคลุมปากบ่อออกเหงื่อไหล ใครย้อยไปทั่วทั้งตัวแต่เธอก็ไม่ยอมหยุด พักเธอขุดลึกลงไปเรื่อยๆผ่านชั้นดินแข็งๆและเศษหินเศษปูนที่เคยถูกนำมาถมไว้แกรก เสียงปลายเสียมกระทบกับของแข็งบางอย่างทำให้พลอยชะงักเธอค่อยๆใช้มือปัดดินออก อย่างระมัดระวังแล้วสิ่งที่ปรากฏแก่สายตา ของเธอก็คือแผ่นไม้ผุที่ถูกวางปิดทับอะไร บางอย่างไว้หัวใจของพลอยเต้นแรงจนแทบจะ ทะลุออกมานอกอกเธอรวบรวมความกล้าทั้งหมด ที่มีงัดแผ่นไม้นั้นขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ใต้แผ่นไม้นั้นคือความว่างเปล่าที่มืดมิด ของบ่อน้ำเก่าแต่สิ่งที่ทำให้เธอต้องผงะ ถอยหลังกลับไปก็คือห่อผ้าสีขาวเก่าๆที่ วางอยู่บนขอบบ่อด้านในมันดูเหมือนถูกนำมา วางไว้ไม่นานนักเพราะยังไม่มีดินก่อมาก เท่าไหร่พลอยลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเอื้อมมือลงไปหยิบห่อผ้านั้นขึ้นมา มันมีน้ำหนักเบาและเย็นเฉียบจนน่าประหลาด ใจมือของเธอสั่นระริกขณะที่ค่อยๆคลี่ผ้า ดิบสีขาวที่เก่าจนเหลืองกรอบนั้นออกข้าง ในห่อผ้าคือกำไลข้อเท้าเด็กที่ทำจากเงินหนึ่ง คู่มันดำคล้ำไปตามกาลเวลาแต่ยังคงเห็นลวด ลายสลักที่งดงามและข้างๆกำไลนั้นคือปลอย ผมเส้นเล็กๆสีน้ำตาลอ่อนที่ถูกมัดรวมกัน ไว้ด้วยด้ายสีแดงพลอยจ้องมองของสองสิ่ง นั้นนิ่งงันความคิดมากมายพรั่งพรูเข้ามา ในหัวของเหล่านี้เป็นของใครกันแน่และทำไม มันถึงมาอยู่ที่นี่ได้เด็กคนนั้นคือใคร และเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ คำถามมากมายผุดขึ้นมาในใจแต่ไม่มีคำตอบใด หาเลยแม้แต่ข้อเดียวทันใดนั้นเองลมก็พัด กระโชกแรงขึ้นมาวูบหนึ่งอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้พลอยรู้สึกเย็นเยือกไปถึง กระดูกสันหลังเธอรีบกำห่อผ้าไว้ในมือแน่น ก่อนจะหันหลังวิ่งกลับเข้าบ้านอย่างไม่ คิดชีวิตความจริงอันน่าสะพรึงกลัวกำลังรอ คอยเธออยู่และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เท่านั้นพลอยวิ่งกลับเข้าบ้านมาด้วยอาการ การตื่นตระหนกเธอล็อกประตูหลังบ้านแน่น หนาแล้วทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง หัวใจยังคงเต้นระรัวอยู่ในอกในมือของเธอ ยังคงกำห่อผ้าที่บรรจุกำไลข้อเท้าและปลอย ผมเอาไว้แน่นความเย็นเฉียบจากวัตถุในมือ แผ่ซ่านไปทั่วร่างทำให้เธอรู้สึกหนาว เหน็บทั้งทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นเลยแม้แต่ น้อยแม่คะเป็นอะไรหรือเปล่าเสียงใส่เสียงของ พิมพ์ดังขึ้นข้างข้างข้างทำให้พลอยได้สติเธอ ลืมไปเลยว่าลูกสาวยังอยู่ในบ้านพลอยรีบ ซ่อนห่อผ้าไว้ข้างหลังแล้วเงยหน้าขึ้นมา ยิ้มให้ลูกไม่มีอะไรจ้าแม่แค่เหนื่อยนิด หน่อยเธอพยายามปรับน้ำเสียงให้เป็นปกติ ที่สุดพิมพ์หิวหรือยังเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้ณคืนนั้นพลอยนอนไม่หลับทั้งคืนเธอเอาของ ที่พบไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องเธออยู่ ตลอดเวลาเธอไม่กล้าแม้แต่จะข่มตาให้หลับ ลงเพราะกลัวว่าจะได้เห็นเงาดำปริศนานั้น อีกเช้าวันรุ่งขึ้นพลายตัดสินใจนำของที่ พบไปปรึกษาลุงวิญาตผู้ใหญ่เพียงคนเดียว ที่ยังมีชีวิตอยู่และอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เดียวกันลุงวีเป็นน้องชายแท้ๆของคุณตาของ พลอยแม้จะอายุมากแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงและ มีความทรงจำที่ดีเยี่ยมบ้านของลุงวีเป็น บ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ตั้งอยู่ไม่ไกลจาก บ้านของพลอยนักเมื่อพลอยเล่าเรื่องราว ทั้งหมดที่เกิดขึ้นและยื่นห่อผ้าให้ลุง วีดูสีหน้าของชายชราก็เปลี่ยนไปในทันที